สวัสดีครับลุงเขียววิธีสารครับผม มือนี่ ฝนตกจกวัดมือเลยครับผมมือนี่ลุงเขียวไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับผม พ่อกับว่าสิบ้านเขาอีกมันกับบ้านบ่ได้พายุเขาฝนตกดินเมิดมือขึ้นกับห้องมือนี่ท่านเศร้าอยู่ครับพี่อยู่โศกสากโศกสากอยู่ครับนี่ ตกมาเรื่องเปิดอยู่ครับพี่น้องนี่ตกแห้งเลี้ยงน้ำเต็มให้เต็มหน้าแล้วครับผมนี่ นี่ครับของเฮาสูบออกจากเขาไม่กับมี่ นี่ครับผม ก็ฝากติดตามลุงเขียวด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตัวสิพาพี่พน้องหายังล่ะครับผมว่าท่านหูจักอยู่ครับ นี่ครับเสียหายังท่านหูจักอยู่พอฝนตกพี่น้องด้วยนี่ ตกดินสกแสะสกแสะสกแสะอยู่เมื่อมือเท่าค่ำแล้วครับต้นมือขึ้นเท่าปานนี้แหละครับผมนี่ นี่ครับผม ก็ฝากติดตามครับผม เดี๋ยวฝนตกแสะแสะแสะว่าลุงเขียวพาพี่พน้องหาเบิ่งอีหยัง ก็ติดตามนะพี่น้องเนาะก็ติดตามเบิ่งครับผม พาลุงเขียวสิพาไปเลาะหาหยังว่าสิหาสักทุ่มมันก็สิมีปลาเบือโน่นพี่น้อง กับฝนตกลิ้นอยู่กับจะข้าหนาวอยู่ครับผมกับติดตามครับติดตาม นี่ครับผม หลังจากฝนตกลิ้นแล้ว ลุงเสียปลาหน้าตะปุ่นไว้เห็นปลาน้ำมูนี่แหละครับลุงเขียวก็สิมาหาเลาะหาเบิ้งครับผม นี่ครับผม เลาะหาเบิ้งว่ามีปลาขึ้นปลาบึ้งว่าพี่น้อง ว่าเห็นอยู่แถวมูนี่ละ เห็นอยู่แถวมูนี่ละพี่น้องว่าปลาขึ้นปลาบึ้งน้ำมูนี่ละ ลุงเขียวก็เลยมาเลาะหาเบิ้งมีปลามีหยังบ่ผม น้ำใสๆกันเห็นนี่ พี่น้อง ครับผม ปลา น้อยมากพี่น้อง วายน้ำมือละ บ่ท่านพี่น้องบ่ท่าน ติดตามครับผมติดตาม ติดตามครับ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เร็วเร็ว ไปครับพี่น้อง อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ ปลาเข็งไงครับผม นี่ครับ อย่างนี้เลยพี่น้อง เราใส่ก่อนพี่น้องเราใส่ก่อน นี่นะครับมันคือจากน้องสาเขาเลยนะครับพี่น้อง ครับพ่อหาคิวหาคิวแถวนี่แหละครับเพราะมันจากน้ำตาเฮา ผมเห็นปลาดุกปลาคอ แต่ปลาดุกมันหาบ่พอพี่น้องปลาดุก ตัวใหญ่อยู่ครับผม นะครับ หาไปเรื่อยพี่น้องหาไปเรื่อย ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ไปฟ้าหาหยัง หาอยู่หากินแนวใดพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ครับฝนตกลิ้นเศร้าใหม่ๆแล้วครับ เดี๋ยว ลุงเขียวครับผม ติดตามครับผมติดตาม ฝากติดตามลุงเขียววิถีอีสานครับผม ไปเบิ่งอีกให้ไหมอีกครับผมติดตาม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียว หาสักซุ่มสักซิ่งเมื่อกระไดปลา เข็งมา ตัวหนึ่งสองตัวลุงเขียวก็เลาะน้ำมูนี่ครับผมให้นี่น้ำไหลน้ำคุ้น กะสีบ่เป็นตามีปลาครับผมกะมีอยู่ดอกกะแต่ก็เสือบ่เห็นครับผมมันสออกจากหนองเฮาหนองนี่ละ กะสิย่างหาเก็บหอยเก็บปูไปน้ำครับผมพ่อได้ไป ตื้อมันครับผมนี่ครับ นี่ก็น้อง นี่ก็เบิ้งปลาพริกของที่แม่ที่ปลูกไว้ครับผมนี่มันนี่มาพริกบัก นั่นครับผมหมักแตงหมักเชี่ยๆยัง นี่ครับพ่อเบิ้งบรรยากาศเป็นไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ก็ทางไหนก็เป็น ป้าหญ้าป้ามาลูกฝนก็มาตัดดอกไม้ครับผมนี่ นี่ครับมึงบรรยากาศไปเลยครับผม ตามท้องให้ท้องหน้า นี่ครับ จากนั้นลุงเขียวก็สิมาแถวนี้สิมาหาเก็บหอยไปน้ำแล้วครับผม นี่ครับ มึงอากาศก็ยังอึมครึมอยู่ครับผม ยังดิ้นพ่อไปปล่อยครับบ่ดิ้นแห้งครับผมเป็นไปปล่อยฝนไปครับผมนี่ นี่ครับ ลุงเขียวสิยังหาเก็บหอยตื่มกันไปน้ำแน่ หาปลาไปน้ำแน่แหละครับผม ครับ แต่ลุงเสียกับปั้นทับปุ่นก็ว่ากับพ่อก็เอิญลุงน้ำ พ่อกบตัวหนึ่งอยู่ครับแต่ลุงเขียวเอาบ่ได้กบ มันเอาน้ำมันบ่ทันพี่น้อง มันเร็วครับ ส่วนไปเอาซุ้มมายัง ลุงเขียวมันไปลงน้ำเลิกแล้ว มันลุงเขียวมาทางนี้ลุงเขียวก็เลย เพิ่นบอกว่าพ่อปลา มันปั้นมันพ่อปลาอยู่ให้หนึ่งน้ำใสๆ มาบัดนี้ผมก็สิลุงเขียวก็สิมา พาพี่พาน้องเลาะหาหมักหอย ก็จะไปกี้ไปยังกันครับผมไปต้มกับตำบักหุ่ง ต้มกับตำหุ่งตอนเที่ยงแน่แหละครับผมนี่ ครับ ก็ ฝากติดตามพี่น้องฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ลุงเขียวนำเด้อครับเด้อ ลุงเขียววิถีอีสาน ครับผม นี่ก็สิย่างหาเก็บหอยเก็บหอยอยู่น้ำไหหน้ามูนี่นะครับผมนี่ ครับ นี่ครับผม เบิ่งสิมีหอยบ่พี่น้อง นี่ครับ หาเบิ่งพี่น้องหาเบิ่งหาโอ้ ห้อยห่านห้อยเป็ดก็มาเล่นน้ำมูนี่แหละครับห้อยนั่นอยู่นี่แหละครับผมนี่ นี่ครับ วิถีของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เทิงหนาไฮหนาหน้าเทิงฝนตกตกตกดินนี่ครับนี่ ได้แล้วครับนี่ หน่วยหนึ่งครับผม เอาก็สิใส่ ถุงนี้ต่อไปพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้ต่อไปต้ม ก็ต้องหุ้งครับผม ตำหุ้งคือเผ็ดๆต้มหอย แต่สมือคือว่าแหละพี่น้องตะกี้มันเป็นหอยหน้า ตัวนี้มันเป็นหอยเชอรี่หลายครับผมหอยเชอรี่ผสมกลายพันธุ์มา ตะกี้โอ้ยหอยหน้าหอยยังครับผมฝนตกดินมากสิไตขึ้นยมยำยมยำ ตัวนี้มันเป็นหอย เชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่หลายครับ ขึ้นมาหลายกว่าหอยหน้าครับผม มันเป็นหอยเชอรี่ครับผมเพียครับผมกำลังไต่ของพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผมนี่ มันเป็นหอยโอ้ยสองหน่วยเลยพี่น้องนี่ นี่หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ขู่ผัวเมียเต็มบนนี่เสื่องกันครับผมนี่ นี่ครับ ไปกินเป็นหอยหน้าตัวนี้เป็นหอยเชอรี่หลายพี่น้อง นี่ครับ อายุนี่ครับปลาหอย3-4หน่วยปลาเข็ง ตัวหนึ่งครับผมกสิหาตื้อมาอีกตัวครับ ส่วนลุงเสียเฮ็ดอัน พี่น้องเพียใต้อยู่เพีย ส่วนลุงเสียปั้นไป น้ำพอกับสิเอิญ นี่ครับ หน่วยหนึ่งครับผม ก็ติดตามครับผม ติดตามลุงเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับ พี่น้องลุงเสียอยู่ทางผมกับปั้นหน้าแล้วครับผม นี่ครับ ครับ บรรยากาศทำดีเลยพี่น้อง ลุงเสียกับปั้นหน้าทางนั้นนะครับผม พอกันพ่อเพิ่นพ่อกบไปทางนั้นละ เพิ่นได้บอกลุงเขียวว่ามาเอากบเนี่ยพะนะว่า ส่วนลุงเขียวเรียนไปยังกบมันไปบักไกลพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่า ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันครับผม นี่ก็ลุงเขียวสิหาตื้มไปอีกครับนี่ก็สิหาหอยตื้มกันไปอีกหาหอยหาปูตื้มไปพี่น้อง พอตัวนี้ก็ได้แล้วปลาตัวหนึ่งก็สิป่นปลาเข็งตัวใหญ่ด้วยครับ ป่นอิ่มใส่พริกหลายเผ็ดเผ็ดเผ็ด ต้มหอยครับตำบักหุ่งพี่น้อง ก็รอไปอยู่ไปกินกันครับผม ติดตามครับผมติดตาม ก็ฝากลุงเขียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ก็ฝากติดตามครับผม ว่าลุงเขียวสิหา พาพี่พน้องหาเบิ้งอีหยัง พอหนาให้หนาหน้าแล้วครับผม ก็ฝาก น้ำครับ ก็ขอ จบคลิปไปเพียงสักนี้ครับผมสวัสดีครับผมติดตามครับผมติดตาม